ครบแล้วแล้วแล้ว ไดโนแลนด์แดนสมัยไม่มีคนนะเอาเปล่า
อุ้ยยา ผมได้ดาเซียสีขาวอะ
กูได้สีเขียวเอาไดโนแลนด์ไหม
เอออะไรก็ได้ไปเดี๋ยววนไป เมืองเหมือนกัน
มึงก็ไม่หยามันไปหน่อยละมึงเอาเอดับไปชาร์จเขาอ่ะบอส
มันก็ต้องลองมันเหลือตัวเดียวหมี
เดี๋ยวไม่ได้เล่น
แล้วแล้ว
อุตส่าห์หยิบมา
ยัง ไม่ใส่หยิบมาด้วย
แย่ว่ะ
เดี๋ยวสักพักโพสต์กลุ่มอยู่ ไอคนนี้เอา airdrop ชาร์จผมอะครับ อย่างนั้น
อ่ามันไม่พูดเกตผมอะครับ
<laughs>
ผมว่าบักนั่นแหละมันเป็นอะไรเลย
มันเป็นอะไรบ้างวะเนี่ย
เออเป็นอะไรวะ
คนไทยไงคนไทยเขาชอบดราม่ามึงก็รู้อยู่
เออ
คุณเกินไปเปล่าโหอยู่คนเดียวคุณเอา airdrop ไปชาร์จ
เออ
เออ
เกิน
นี่เขาเรียกว่าไม่ให้เกียรติกันนะครับ
เออ
เออ
ผมรับไม่ได้
น้ำใจนักกีฬามีเปล่า
ผมรับไม่ได้คุณก็พูด
อ๋อลืมไปคุณไม่ใช่นักกีฬานี่
โคตรลั่นเลย
คุณมันก็แค่อดีตนักกีฬานี่ไอ้แม่ย่อยด่าด้วยอ่ะ
เออ อันนี้ขาดปลาย ปืนแล้วก็ ท้าย M4
พี่รู้จักปลายนะปะ ปลายหนามปะปอกหนามปะ
ปืนอะไรอ่ะ
รู้จักว่าปอกหนามอ่ะ
อะไรบอกหนัก
ไม่รู้อะ
แย่แล้ววะ
เวีย20บวกเนี่ย
พี่นี่ล้มเหลวในการเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะพี่พี่ไม่รู้จักปอกหนามอะ
มันจะฟินมากเลยนะ
เฮ้ย
เอา
อยู่ๆก็รู้จักเฉยป่ะ เข็มทิศเข็มทิศเรามาเดากันว่าเราจะไปทางไหนกัน
เอาเลยเหรอ
มันมีอะไรเล่นเยอะเนาะ
เราจะไปทางไหนกันดี
เออ
เอามา
เราจะไปทางไหนกันดี
หมุนนะหมุนนะ
หมุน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 
หมุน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 
นี่ไงทางนี้
มาทางนี้มาทางนี้
เออไปโอ้ทางเดียวกันด้วย ไม่ช่วยอะไรเลย
ขึ้นฟ้าเฉย
ก็มาเดี๋ยววะ
มาดิวะนั่นคือบอกมันเราบอกเพื่อนวะพี่
บอกมันบอกมัน
อ๋อแบบเราขับรถแล้วมาดิวะ <laughs> เลยมาขึ้นดิวะอะไรอย่างเงี้ย โอ้รอนานแล้วเนี่ยอะไร
ขับมาเร็วๆดิวะ
แอบอิ่มแน่ๆเลย หรือว่าหมดแล้ว
มันไปโดนตัวไหนยิงวะ โดนมันโดนตัวไหนวะวะโดนตัวไหน
เจอตัวไหน
ไปโดนตัวไหนมา
ตัวเขียวตัวส้ม
เฮ้ยหน้าผมชิดเลยตรงนี้
ในบ้านใช่ไหม
โอเคโอเคในบ้าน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 
ชมพูชมพูชมพู ในบ้านแล้วก็เสื้อชมพูแต่ผมยิงได้เสื้อชมพูบนซ้าย
บ้านปะหรือนอกบ้าน
สวยพี่
นอกบ้านครับ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
โอเค
อันนี้ยิงนอกบ้านครับผม
ในบ้านมีในบ้านมี
บ้านนี่แหละบ้านพี่หรือบ้านใคร
บ้านท้ายบ้านท้ายพี่
บ้านนี้ไม่มีใช่ไหมโอเค
ตรงสโมกมี
บ้านหลังเนี้ยมี
สโมกมีนอนอยู่หลังต้นไม้ตัวนึง เดี๋ยวพี่จะทำการสูนิสาแป๊บ
วิ่งขึ้นแล้ววิ่งขึ้นแล้ว
อ๋อ
สวย
เอาจบแล้วไม่มีใคร
ตัวบนว่าบอส
ไม่อันนี้ซ้ำ
อันนี้ซ้
อ๋อเชื่อตัวบนวิ่งขึ้นไปแล้วทั้งนั้นอ่ะ
ได้ยมพูใช่ไหม
เสื้อชมพู
เออ อยู่หลังหินละ
ำหินใหญ่ใช่ไหม
หินตรงนี้
ใหญ่แค่ไหนครับ
โอ้ใหญ่มากใหญ่อยู่
อะไรวะ
คือเรือพี่รู้จักคำว่าคือเรือปะ
หินใหญ่มาก
อ้าว
กูนะกู
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ผม
เต็มที่เลย
กำลังไป แล้วหินใหญ่แบบคือหรือนี่ไปไหนละ
ตายตาย
มาเจอที่ใหม่เฉยเลยกู
โอ้โห
ได้แดงเนาะ
นาย สวยพี่
อุ้ยเหี้ย
ตาย
สวยพี่
พี่ชาย
แต่อะไร
แม่งเอ้ยหัวกูหลุดเลย
เออ
ไม่มีสโมกนะอ่ะเหี้ยสโมกอยู่ แป๊บนึง
สักพักโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะตายหมด
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย นะโม
เอาสโมกไป
<laughs>
โอเค
เดี๋ยวผมดูขวาแป๊บนึง
เร็วนะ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 
ผมอยู่ในวงมาแล้วเนี่ย
ไอ้ยืนอยู่มันปั๊มเลือดอยู่ตรงกลางเอาเข้าไปแล้ว
มันอยู่บ้านเหรออยู่บ้านเหรอยิงบ้านปะ
เอ้า ใช่ใช่ครับผม
ใช่พี่บ้าน
ต่อหน้าต่อตาพี่เลยอยู่ในโกดัง โอ้โหนัดเดียวกับหาย
โห มุมไม่เห็นว่ะมุมแม่งเป็น
มุก
มุมมันไฮกาวไป
ใช่
มาเดินเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย ไอ้เหี้ยมันชุบได้แล้วเหรอ
ชุบได้
เร็วจังอ่ะ
ระวังขวาขวาขวามีพี่ชาย
พี่ลงซ้ายเลยนะ
mark สาม mark สาม
โอเค
ไอ้บูมพี่จะถอยขึ้นมาก็ได้
กำลังเจ็บ
ขวาจะยิงพี่นะ
เดี๋ยวกลับไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า เราอยู่ตรงกลางวะ เดี๋ยวหายเอออาร์ที่มันยิง เจอละ
ผมหาเนี่ย
โหเยอะสโมกเยอะเกิน
205ตรงมีรถจอดอยู่
ตรงกระแพงตรงกระแพงตัวหนึ่ง
สองตัว
หลังเข้าไอ้เหี้ยเอ้ย
หลังเข้าอ่ะ
ถอยดีกว่าพี่ชาย
เราต้องระวังหลังให้เพื่อนละ
เป็นแค่นี้พอแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่โอ้โห
บอสยิงดิตัวเนี้ยตัวมินิเนี่ย
เดี๋ยว อุ๊ย
อย่าขึ้นให้แป๊บนึงขึ้นให้
กระโดดเฉีย
โอ้กำลังจะได้ยิงเลยเชี่ยหลังเข้า
กี่ตัว กี่ตัว กี่ตัวกี่ตัว
เห็นชุดน้ำเงินหมวกหนึ่งตัวหนึ่งอะ
สอง เอาตัวเดียว
สวย นี่แหละนี่แหละตัวนั้นแหละ
เออ ได้เลยไหมพี่
ได้เลย
ตายเลยตายเลย
เอ๊ะ
กองกันงั้นเนี่ยมึงอ่ะ
เอ้ย
เอ้
เฮ้ยใจเย็น
toxic อีกแล้ว
ย
toxic อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ใช่ คุยอะไรมัน
ในบ้านมีบ้างแป๊บนึงนะ
เบิ่นมา
บ้านยังมี
ต้นไม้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 ขอบต้นไม้ต้นไม้ตรง
โอเคพี่ ผมฉีกยิงได้นะถ้าไม่มีตัวไหลมาแถวเนี้ย
ต้นไม้ตรงสโมกอ่ะมันมีตรงคนไปชุบอยู่
เฮ้ย
ว่าแล้ว MK
เอาโห
รถน็อกรถน็อก หลังรถอะ
สวยเหลือ
เหลือบ้าน
เอาปิดรถเลยก็ได้
อะ บ้านต้องเอ้ยบ้านมันเล่นได้นิดหนึ่ง
ใจบ้านไปเล่นได้
ระวังมันไหลขึ้นมาตีเรานะพี่ชาย
เดี๋ยวดูบ้านให้ก็ได้
เผื่อมัน เฮ้ย
น็อก
สวย โอ้ยเหี้ยหลงยิงยาง
น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งปะ
มันยังมีอีกตัวหนึ่ง
มันมีสามตัวอะตรงนั้นอะ เราไหลเนินขวาลงไปได้ไหมมีที่เล่นไหมพี่
ไปแล้วครับอ้าวมีคน
อ้าวมีคน steal kill ปะ
ห่วยเอ้ยไปแล้วจังหวะนี้
โอ้โหโดนไปสอง
นี่
เข้ามาสองคนเลยเข้ามา รถที่เดิมชุดพรางชุดพราง ชุดหมี สีขาว
ผมไม่แปะไปเน็ตนะ หลังรถปะ
น่าอยู่ตรงสโมกอะ
มาพี่ชาย
มันล้านคิวพี่พี่ไม่ยอม
ตรงหินนี้มีตัวหนึ่ง
ระวังบ้านยิง
ออกมาแล้วออกมาแล้วบ้านออกมาแล้วเนี่ยไอ้ทนายเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
ตายหมดเลยเหรอ
เหลือบ้านเหลือบ้านหมดละตรงเนี้ย
นับหนึ่ง
ในหินนี้มีตัวหนึ่ง
นั่นแหละผมยิงตายละ
ตายใช่ไหมหินพี่นะ
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ไง
ใช่ใช่ตายแล้ว อ๋ออ๋อหินพี่ยัง
โอ้โหมุมนี้โคตรฟรีเลยอ่ะ สวย
หินน็อกตัวหนึ่ง
โหยัดแม่
อะไรวะน่ะ
4-2เหรอวะ
มีความรู้สึกว่า4-2
ใช่4-2
ขับรถทับปะ
ใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ผมหาเน็ตก่อน
พี่เคลี้ยงไปหมดแล้วเน็ตเนิร์ดอ่ะเออ
น็อก ตัวหนึ่ง
น็อกอีก
เฮ้ย
เอาไปบอส
เฮ้ย
ข้างบน หรือว่าคนละตี้วะ ตรงศพผมเลย โอ้โห
สโมกปิดซ้ายดิบอส
เขา มาละ
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
อุ้ย
โอ้ที่สอง
โอ้มันกลาง
เฮ้ย เข้าสเปค